จับกุม ยาเสพติดคือยาบ้าจำนวน 220,000 เม็ด นะครับเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เวลาประมาณ 8:30 น.นะครับที่บริเวณสวนลำไย ในบริเวณพื้นที่ของ สถานีตำรวจภูธรทากาศจังหวัดลำพูน นะครับ ยาบ้าดังกล่าวได้ถูกซุกซ่อนมาในเป้จำนวน2เป้ แล้วก็มาซุกซ่อนไว้ ในสวนลำไย นะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ของจังหวัดลำพูนและสภ.ทากาศได้ทำการสืบสวนและ จับกุมนะครับยึด นะครับยาบ้าดังกล่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับรายละเอียดขออนุญาตให้ทางท่านผู้การจังหวัดลำพูนได้กรุณา นำเสนอให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับ
เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พี่น้องสื่อมวลชนครับ สืบเนื่องจาก ท่านพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ท่านมารับตำแหน่งตั้งแต่ 1 ตุลา 2564 ในการนี้ ท่านได้กำชับให้ทุกสถานี ทุกจุดตรวจทุกด่านตรวจ ทำการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนเข้าอย่างพื้นที่ชั้นในอย่างเข้มข้นนะครับตอนนี้เนี่ยทุกจุดตรวจของเราตามเส้นทางต่างๆเราได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดอย่างเข้มข้น ผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะฮะพอไม่สามารถที่จะ นำยาบางล็อตผ่านเข้าพื้นที่ตอนในได้เนี่ยก็เกิดการเอาของไปซุกซ่อนไว้นะครับเพื่อรอจังหวะหรือรอโอกาสนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดจากที่ ท่านผู้บัญชาการได้วางมาตรการในการ สกัดตามเส้นทางอย่างเข้มข้นครับจึงเกิดการเอาของมาซุกซ่อนไว้ครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนครับนอกจากนโยบายในการสืบสวนจับกุม นะครับกลุ่มกระบวนการ ผู้ลักลอบขนยาเสพติด นะครับที่เป็นคาราวาน หรือเป็นกองทัพมดแล้ว อีกประการหนึ่ง นะครับทาง กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้กำชับให้ทุกสถานี นะครับในพื้นที่ทำการกดดัน แหล่งพักยา เส้นทางลำเลียง นะครับตลอดจนกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดต่างๆนะครับจะสังเกตดูได้ว่าจากเมื่อวานนี้ นะครับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดไม่สามารถ ขนย้ายหรือเคลื่อนย้ายยาเสพติด เข้าสู่ตอนกลางของประเทศไทยได้ และนำไปซุกซ่อนไว้และถูกได้จับกุมในที่สุด ในส่วนของการดำเนินการต่อไป นะครับ เราจะส่งของกลางนี้ไปให้ทางกองพิสูจน์หลักฐาน และกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด นะครับเพื่อทำการตรวจ ส่วนประกอบทำดักโปรไฟลิ่ง นะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับ ยาเสพติดกลุ่มต่างๆที่ผ่านมานะครับว่าลักษณะ ยาเสพติดดังกล่าวเป็นยาเสพติด ในกลุ่มไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ จะทำการสืบสวนสอบสวน หาตัวกลุ่มและกระบวนการ ที่ลักลอบ นะครับนำเข้า ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีเพิ่มเติมไหมครับ
ตัวนี้นะครับ